สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คืนนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อของ Mazda RX-8 นะครับเป็นล้อลายห้าก้านนะครับเป็นล้ออีกหนึ่งตัวที่ลูกค้าถามมาเยอะนะครับผมเคยขายใส่กับรถ ซี เอ็กซ์ สาม ซี สามสิบ เหมือนกันแล้วตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดลายห้าก้านนะครับห้าก้านตรงๆเลยนะครับเป็นห้ารูมาตรฐานเหมือน ซี เอ็กซ์ สามสิบ คลิปก่อนหน้านี้เลย นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Mazda ที่เป็นขนาดห้ารูนะครับได้ทุกรุ่นนะครับ Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด ใส่ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างแปด offset ห้าสิบ ล้อตัวนี้จะไม่ตีตาม Mazda นะเป็นล้อแท้นะครับแต่ว่าเป็นล้อที่ไม่ได้ผลิตนะครับจาก Mazda โดยตรงนะครับเป็นล้อนำเข้านะครับ ไอ แปด นะ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะล้อตัวนี้ในปัจจุบันก็เริ่มหายาก นะครับของเหลือจำนวนไม่มากแล้วนะครับสนใจทักมาได้เลยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ